สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องมาเที่ยวที่เมืองซาลส์บวร์กนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นประตูผ่านเข้าไปในเมืองนะคะ ตรงนี้ก็คือภูเขานะคะ เป็นภูเขาแล้วก็ทางนี้ก็คือทางรถวิ่งนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นทางคนแล้วก็ทางจักรยานนะคะ แล้วจะเดินเข้าไปในอุโมงค์นี้ก็ประมาณ ห้านาทีนะคะ ถ้าเดินปกติวันนั้นจะเดินก็คือเจ็บจะเดินช้านิดนึงเพราะว่ายังเจ็บขาอยู่นะคะ เดินผ่านไปประมาณห้านาทีนะคะ เพื่อจะผ่านภูเขาลูกนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปในเมืองนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อของประเทศออสเตรียมากๆอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ในสมัยเก่าก็เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นพระราชวังนะคะ แล้วก็มีผู้มีชื่อเสียงอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือโมซาร์ทนะคะ ตอนนี้เจี๊ยบกำลังพาเพื่อนๆพี่ๆน้องไปชมบ้านเกิดของโมซาร์ทนะคะ โมซาร์ทเกิดที่นี่จนอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ นั่นก็สีเหลืองข้างหน้านั่นก็คือบ้านของโมซาร์ทนะคะ คือวันนี้ก็ผู้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือจะมาแต่ละครั้งนี่ผู้คนนี่ไปถ่ายรูปกันข้างหน้านี่เยอะมากๆค่ะ ใครที่มาเมืองนี้นี่ก็คือต้องมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบ้านของโมซาร์ทเลยล่ะค่ะ โมซาร์ทเกิดที่นี่จนอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ไปอาศัยที่เมืองอื่นนะคะ โมซาร์ทเป็นคนที่เกิดในสามัญชนธรรมดานะคะ ไม่ได้เกิดในคนที่มีตระกูลอะไรนะคะ แล้วก็โด่งดังในเรื่องดนตรีคลาสสิกนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงในสมัยนั้นก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ก็คือนี่ก็คือตอนนี้ก็คือข้างล่างนี้ก็คือเป็นที่ขายของไปแล้วนะคะ เป็นสปานะคะ แต่วันนี้ปิดนะคะ วันอาทิตย์ปิด แล้วก็ทางซ้ายมือประตูซ้ายมืออีกประตูนึงก็คือเป็นประตูทางเข้าขึ้นไปชมบ้านของโมซาร์ทนะคะ แต่เจี๊ยบก็ไม่เคยขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเอ่อเจี๊ยบมีเมืองนี้มีอะไรน่าชมอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าจะมากันเมืองนี้เจี๊ยบก็มาแค่วันเดียวนะคะ ก็มีที่ชมเยอะจริงๆ แล้วก็วันหนึ่งนี่ก็คือถ้าจะชมทุกจุดนี่ก็คือไม่พอจริงๆเลยล่ะค่ะ อันนี้แฟนก็เป็นช่างภาพให้คนที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ ตอนนี้โมซาร์ทก็เป็นคนขายช็อกโกแลตไปแล้วนะคะ ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้เป็นช็อกโกแลตของเอ่อช็อกโกแลตขึ้นชื่อของประเทศออสเตรียนะคะ อร่อยมาก รสชาติดีมาก ราคาก็ดีมากนะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ใครๆที่มาเที่ยวประเทศออสเตรียนี่ ถ้ากลับไปนี่ก็นี่ก็คือช็อกโกแลตที่ติดไม้ติดมือของขึ้นชื่อประเทศออสเตรียอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เจี๊ยบไม่ได้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชมพระราชวังนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาไปใจกลางเมืองนี้นะคะ แต่เจ๊ยบก็มีภาพวันวานมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะว่า พระราชวังนี้เมืองนี้นี่สวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพวันวานมาให้ชมนะคะ จุดนี้เป็นจุดขึ้นชื่ออีกจุดหนึ่งของเมืองนี้นะคะ เป็นสะพานที่ผู้คนมาเที่ยวที่นี่ก็คือจะเอากุญแจมา คล้องกันเป็นคู่หรือสลักชื่อไว้อะไรของเขาประมาณนั้นนะคะ กุญแจคล้องความรักอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ พระราชวังนะคะ ที่จะได้ถ่ายเก็บไว้ในช่วงที่จะมาเที่ยวหน้าร้อนนะคะ เมื่อน่าจะ สองสาม ปีที่แล้วจำไม่ได้นะคะ ก็คือสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ก็คือถ้ามาอากาศดีๆนี่ก็คือ ภาพจริงของจริงนี่ก็คือสวยจริงๆค่ะ สวยเกินคำบรรยายเลยล่ะค่ะ ที่นี่ก็จะ สวน ดอกไม้ที่นี่ก็จะจัดเหมือนพระราชวังที่เมืองหลวงนะคะ ที่วีนนะคะ ที่ ถ้าใครที่ไปที่วีนก็จะเห็นคล้ายๆกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เจี๊ยบก็ตั้งใจจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นไปชมยอดปราสาทด้านบนนะคะ ที่เจี๊ยบชี้ลูกศรลงมานั้นนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของโมซาร์ทนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจัตุรัสหรือใจกลางเมืองนี้นะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ ของใจกลางเมืองนี้นะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ งดงามมาก แต่วันนี้ถ่ายรูปไม่ได้เนาะ เพราะปกตินี่จะตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะคะ แต่วันนี้เขา มีอะไรก็ไม่รู้มีคอนเสิร์ต น่าจะมีคอนเสิร์ตนะคะ ข้างในนี้ หรือการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ กั้นตรงนี้เนาะ ปกติจะเป็นโล่งๆนะคะ เราก็สามารถจะถ่าย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ แต่วันนี้ก็คือ ถ่ายไม่ได้ นี่ก็เป็นภาพภายในโบสถ์นะคะ ที่ครั้งที่แล้วที่จะมาเที่ยวกันก็ได้ถ่ายเก็บไว้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าถ่ายวิดีโอออกมานี่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเดินผ่านโบสถ์นี้ไป แล้วก็จะผ่านประตูข้างหน้านี้ไปนะคะ แล้วก็เราก็ นั่นแหละค่ะ จุดประสงค์ที่จะพาไปก็คือยอดปราสาทด้านบนนี้นะคะ ก็วันนั้นก็คือเอ่อได้นั่งรถรางขึ้นไปนะคะ เดินไม่ไหวนะคะ จุดนี้ก็คือ นี่นะคะ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ ก็ ตอนนี้แดดออกภาพสวยมากนะคะ ก็คือวันนั้นก็คือเป็น ภาพอากาศที่มืดครึ้มนะคะ แดดไม่ออกนะคะ ก็จะมีช่วงนี้นะคะที่แดดออกนะคะ แล้วก็ภาพจะสวยงามมากนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะเจ๊ยบจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นไปบนยอดปราสาทนะคะ ว่า ยอดปราสาทข้างบนนั้นจะสวยงามขนาดไหนค่ะ จะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชมวิดีโอหน้าด้วยนะคะ สวยงาม แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ